กลับมาจัดเต็มแบบเต็มพิกัดกับงานคาราวานแฟนทีวีสัญจร ครั้งนี้เราโคจรมาเจอพี่น้องชาวชลบุรีตามคำเรียกร้อง เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ บ่ายโมงตรงมาอิ่มบุญอิ่มท้องและสร้างความสุขให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนบ้านชากยายจีน จังหวัดชลบุรี หลังจากนั้น ห้าโมงเย็นก็เตรียมมาระเบิดความมันกันต่อ ที่สนามกีฬาแหลมฉบังกับมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตนำทีมเสียงกรี๊ดโดยตั๊กแตนชลดา เอิร์นเดอะสตาร์ อ๊อฟ ศุภณัฐ หญิงลีศรีจุมพล เอิ้นขวัญวรัญญา และมีนตราอินทิราโมราเลส
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรี มาร่วมสนุกสนานกับหญิงลีหญิงลันลากับคาราวานแฟนทีวีสัญจรนะคะ มามวนมาเต้นหนาเวทีน้ำกันหลายๆเด้อจ้า
ร่วมสนับสนุนความมันโดยโออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับจากญี่ปุ่น ดูแลมากกว่าการประกันชีวิต ไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป